จุดเริ่มต้นความ
คือรู้นะว่าเป็นคนชอบกินเนื้อ ไปกินเนื้อกันไหม จะสั่งเนื้อ เอ ห้า ไปเลย เกิดมาไม่เคยกินเหมือนกันนะไปไหม แล้วก็ถ้าเกิดไปเนี่ยเดี๋ยวจะ วันอื่นจะตามใจทุกวันเลย พอปะ ไม่พอนะดูเหมือนไม่พออ่ะ อ่ะงั้นจ้างไปกินนะ จ้างไปกิน
ไปกินเจกับเราปะ เอาไหม ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์ กินโปรตีนเกษตรแทน ได้ ได้ทั้งบุญได้ทั้ง ได้ทั้งโปรตีนด้วยนะ
ไม่แล้วเขินเองพูดเองเขินเอง
คุณรู้ คุณรู้เปล่าว่า กินกินเนื้อ คุณเขาก็ต้องเอามีดไปฆ่าวัวนะ คุณไม่สงสารวัวเหรอ คุณไม่สงสารวัวที่ตายไปเหรอ คุณมากินผักกินเจกับเราอ่ะ คุณก็จะไม่ต้องไปแบบเสียใจทีหลังว่าไหนต้องฆ่าวัวตายอ่ะ
อ้าว
โอเค หยินบอกว่ากูหิวไม่ได้ฆ่าใครกูหิว กูหิวเฉยๆนะคะ